เอาลอง
ลูกเอ๋
แม่รูปหลัง แม่รูปหลัง
ย นอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ ขวัญเจ้า ดวงจิตแม่ เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้ สวรรค์คุ้มครองเจ้า ทวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดูแล หลับเสีย ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดลูกนอน ลูกเอ๋ย แม่เฉลยคำพร มนต์ครั้งก่อนแม่ เคยทำมา ขอให้ มนต์ช่วยรักษา วอนไหว บูชา ให้ฟ้าฟ้า มา ปกป้อง คุ้ม เหตุภัยเพศทั้งพ้อง เทพเจ้า ครอง ปกป้องดวงใจ
นาคหัวปดแล้วลูก สาธุ คนข้างบ้านมาให้แล้วลูกคนข้างบ้านมาให้แล้ว สาธุ วันนี้คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าพ่อแม่พี่น้องสมุสุคนใจดีแท้ๆขอเสียงสดๆขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพหน่อยโยม
พระอาจารย์
มีอะไรหรือ
ได้มากกว่าพระอาจารย์ลมเย็นกว่า หนูได้2 แบงค์อ่ะ
ไอ้จะมาอวดทำไมเนี่ย ให้พระใจแป๊บแป๊บแป๊บไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรฝากไว้ก่อน เดี๋ยวงานตอนบ่ายเอาคืน